สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ 17 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้ก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นขอสรุปผลฟุตบอลที่ให้ไว้หน้าช่องเมื่อวานนะครับ 2 คู่ก็เป็นไปตามคาดทั้ง 2 คู่นะครับ คู่เรอัลมาดริดเราก็ ส่งแนวทางไปที่สูง 3 ลูกก็ สูง 2.75 นะครับ ก็ยิงไป 3 เม็ดนะครับ ก็กินครึ่งไปนะครับ อีกหนึ่งคู่ก็จะเป็น นิวคาสเซิลนะครับ ก็ ถล่มไป 5-0 นะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะครับ วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากเหมือนเดิมนะครับ 2 คู่ วันนี้ก็จะเลือกมาเป็นที่ฟุตบอลยูโรปาลีก แล้วก็ฟุตบอลเดนมาร์กนะครับ เราไปเริ่มที่ฟุตบอลเดนมาร์กนะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับ เป็นคู่ระหว่างเวเจนพบกับวีบอกนะครับ คู่นี้ก็วีบอกเปิดต่อมาที่ 0.25 สูงที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ คู่นี้ไปไล่ดูสถิติครับส่วนมากจะออก ที่สกอร์สูงนะครับ คู่นี้ผมก็ขอส่งแนวทางไปที่ ฟุตบอลสกอร์สูงนะครับ สูงเต็มเวลา2ลูกครึ่งควบ3นะครับ คู่นี้น่าจะมี3เม็ดนะครับ ดูจากสถิติพบเจอแล้วก็ 5 นัดหลังสุดนะครับ ส่วนมากจะออกสกอร์สูง นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ เวลาตี 2นะครับ เป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาพบกับเรนเจอร์ FC นะครับ คู่นี้ นัดแรกนะครับ ก็ เตะที่บ้านเรนเจอร์นะครับ ก็จบเสมอที่ 0-0 นะครับ ไม่มีประตู เจ้าบ้านโดนใบแดง แต่ว่าทีมเยือนก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็มีการดึงสกอร์แล้วก็มียิงจุดโทษไม่เข้านะครับ นัดแรกที่ผ่านมานะครับ นัดนี้ก็มาเจอกันที่ บ้านบินเบานะครับ บินเบาเปิดต่อมาที่ 1.5 สูงที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ สถิติวันคู่นี้ก็เจอกันก็ส่วนมากก็จะออกสกอร์ต่ำนะครับ แล้วก็สถิติ 5 นัดหลังสุดนะครับ ส่วนมากจะออกสกอร์ต่ำนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับ แต่คู่นี้ผมมองไปที่สกอร์สูงนะครับ เพราะว่านัดนี้มันต้อง ลุ้นผลชนะนะครับ ต้องมีคนแพ้คนชนะนะครับ ถึงจะได้เข้ารอบต่อไปนะครับ คู่นี้ผมมองไปที่สกอร์สูงนะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับ3เม็ดน่าจะมีนะครับ วันนี้ ก็ขอฝากไว้นะครับ วันนี้แนวทาง 2 คู่นะครับ ไปลุ้นสกอร์สูงทั้ง 2 คู่นะครับ ในเรทราคา 2.75 นะครับ ลุ้นที่ 3 ประตูน่าจะมีนะครับ ถือว่าน่าจะผ่านไปได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจแนวทางมากกว่า 2 คู่ อยากได้แนวทางมากกว่านี้ก็อย่าลืมนะครับ ในหมู่บ้านสีเขียวเราเข้าฟรีนะครับ ก็แอดไลน์มาที่ 168TKK นะครับ 168TKK กลุ่มเราเข้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้ 2 คู่นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ